เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปประจนภัยกันต่อเลยดีกว่าทุกคน อุ้ย นอนฟันได้ไหมไม่ได้ ทำไมเธอต้องร้องเพลงด้วยล่ะเจ้าตัวน้อยประตูนี่นะมันดูไม่ค่อยอยากจะฟังเท่าไหร่นะโอ้แน่นอนสิว่าฉันร้องเพลงอยู่ฉันชื่อว่าเชอร์มาผู้แสวงบุญเช่นเดียวกับคุณฉันได้ยินเสียงเรียกร้องจากป้อมปราการยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับจิตวิญญาณของผู้ศรัทธาคนอื่นแต่ดูสิพอฉันเริ่มการเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์ของฉันแล้วฉันก็ถูกทดสอบทันทีโดยประตูใหญ่ที่กั้นฉันระหว่างทางข้างหน้า มีเพียงบทเพลงและคำอธิษฐานเท่านั้นที่จะเปิดทางให้ มาร่วมประสานเสียงกับฉันสิสาวน้อยเสื้อสีแดง เธอและฉันและระฆังและเสียงระฆังนำโชคของฉันจะขับขานไปด้วยกันจนกว่าประตูใหญ่จะเปิดออกมันต้องใช้ดาบเข้าใจไหมหนู ใช้เสียงดนตรีไม่ได้ต้องใช้ดาบฟัน ให้เดี๋ยวสิฉันไม่ได้ขอให้เธอทำลายประตูซะหน่อย นั้นน้องร้องเพลงต่อไปนะพี่ไปละ โอเค อุ้ย อะไรอะแมงมุม เบสิกดีว่ะ อุ้ย นี่ทำให้เราระแวงเล่นเนี่ยมันแค่เดินไปเดินมามันคล้ายๆหนอนเลยอะแค่มันอาจจะแข็งแกร่งกว่านิดนึงไหนดูสิ แตก อุ้ยข้างล่างน่ากลัวมาก ชืบ โอ้ย อ๋อโอเคไม่ยังไม่ตายทุกคนยังไม่ตายแค่เสียเลือดเฉยๆ ไม่มีอะไรนี่หว่าอ๋อนี่ไงตรงนี้ อุ้ยของจริงอันเนี้ยอุ้ย ผมล่อให้มันตกได้ไหม มันไม่ตกทุกคน โอ้ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยอุ้ย นั่นตีโคตรแรงเลย โหแป๊บนึงนะ ไอตัวเมื่อกี้ทีเดียว3 damage ทุกคน นี่มันบอได้เลยเนี่ย ชืบโอเคตรงนี้แหละทุกคนแป๊บนึงนะขอฟันก่อน ข้างบน คืออะไรวะไม่เห็นได้อะไรเลยจะฟันทำไมเนี่ย โอ้ โอ้ มันคืออะไรเอ่ยไม่รู้อะผม ที่รู้อะห้ามโดนมันตีทุกคน ตีโคตรแรงตัวเนี้ย ผมชินแล้วผมเก่งแล้วนะ ฮะ โอเค เออสักทีเถอะ ลูกกระจอกทุกคนข้างล่างมีลูกกระจอกตัวกระจองตัวกระจองคืออะไรวะ ตัวกระจ้อยร่อย
Hello
เฮ้ยตัวอะไรอะ โอ้ยทำไมพวกนี้มันชอบพุ่งกันจังวะ เออ มึงตีเองกี่ทีเนี่ยฮะสามทีสามที อุ้ย คืออะไรวะ ไม่น่ามีอะไรอะทุกคนแล้วผมก็ไม่น่าจะลงไปด้วยหรือว่า ผมต้องลงไปเหรอทุกคน อ๋อใช่ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวอันนี้ boss fight เหรอหรือว่ายังไง ไอตัวนี้ไม่ใช่บอสไอตัวนี้ลูกกระจอกสามทีตายผมจำได้ สามที มีไหมอุ้ย อ๋อตกใจหมดเดี๋ยวว่าเป็นไอตัวใหญ่ เออ ฟันก่อน อะไรอะโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้จะตาย ฮิวฮิวฮิวสวยสวยรอดอยู่เนี่ยผมโดนอีกแล้วทุกคน สวยตายหนึ่งโอเคตัวเดียวก็ง่ายแล้ว โอ้ยไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายละไม่ง่ายละไม่ง่ายละ และทีนี้มันตัวใหญ่มาไง อุ้ยทีเดียวคือผมตายเลยนะทุกคน มานี่สิมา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  ตรงนี้มีขนมนะลูกมามามา มันไม่สนใจผมอ่ะทุกคน เลินแล้วไงเลินแล้ว กรีดลั่นบ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิดว่าจะ หลบหลบหลบ นี่เน่ เรียบร้อย โอ้ ประตูแตกข้างล่างมีน้องร้องเพลงอยู่ทุกคน โอ้แล้วผมจะตายแล้วอ๋อนี่ไงฮิวได้ ตรงนี้ อ้าวสวัสดีน้องเห็นพี่ไหมเนี่ย ผมต้อง คันโยกข้างบนใช่ไหม เปิด โหต้องมีกลไกอะไรนักหนาเนี่ยฮะเป็นไง เปิดให้แล้ว ไหนคำขอบคุณเฮ้ยนี่เธอเห็นไหม ประตูอันใหญ่เนี่ยได้ยินเสียงเพลงของฉันและด้วยความเมตตาของมันมันเปิดทางให้ฉันไปต่อประตูเอ๋ยประตูที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเจอเลย ลูก แล้วว่าเรามีเรื่องที่เข้าใจผิดอย่างหนึ่งนะลูกเอาล่ะเรากลับไป save ก่อน ลุงคนนี้เขาก็ยังสร้างอะไรของเขาไม่เสร็จนะครับผม โอเค save อันนี้ใช่ไหม โอ้คืออะไรอะ insert โอ้ ต้องเสีย30เพื่อจุด save โอ้โห อันนี้ inspect นักบุญเอ๋ยคุณโชคดีมากนะที่ได้เดินทางบนแผ่นดินของฟารูมน่ะต้องถ่อมตนต่อเปลือกของผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่อรักษาอาณาจักรของเราไว้เป็นเหมือนคำสลักไว้ที่กำแพงนะครับผมทุกคน โอ้ เดี๋ยวมารอ ข้างล่างลาวาดีนะไม่โดด ขอสำรวจก่อน คืออะไรวะเนี่ย นี่อันนี้คือเปลือกอะไรอะทุกคนมันเอาไว้ทำอะไรมันเอาไว้แลกของกันไม่ได้เฮ้ย โอ้ ดีๆนะดีๆนั่นแหละดีๆ โอ้ ไอคอปเตอร์ไม้ไผ่หยุดหยุดไอคอปเตอร์ไม้ไผ่อี น่ารำคาญจริงเลยตัวนี้นี่ โอ้ น่าจะแค่ให้เราต่อตัวใช่ให้เราต่อตัวขึ้นไป ไอ้บอสเลยเหรอไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่บอสแค่มันเก่ง แค่มัน damage โคตรแรง โอ้นี่แหละ โคตรโกงเลยตัวเนี้ย ตีที3อุ้ย โอเคกระโดดขึ้นไป ปลอมมันนี่ของปลอมโอ้มันบินกวนประสาทนั่นแหละมา หิวได้แล้ว สวย อะไรวะเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวอะไรซ่อนตัวอยู่ข้างในแน่นอนเลยว่ะทุกคน อะไรอะ โอ้ยโดนเข้ามุม คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนั้นเราเหยียบนานไม่ได้มันจะแตกโอเค แล้วศัตรู reset ด้วยไงประเด็น อุ้ยมันจะเข้ามุมผมอีกแล้ว นี่ อุ้ยอันนี้ แต่ละอันอุ้ยตรงนี้ได้เหรอ อุ้ยพวกเองนี่ก็เนาะ ข้างล่างสวัสดีพี่ไม่มีอะไรหรอกพี่ผมแค่จะมาทักทาย จะฆ่าป่ะ โอ้ย โอ้โหแล้วเริ่มใหม่ ถามจริง เอา เองนี่เนาะกวนประสาทเท่ ตายเลยเนี่ยแป๊บนึง ฮิวก่อน ตายรอบนี้ไม่ขำนะทุกคน โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ โอเค อุ้ยไม่ตายเหรอนั่นแหละกูจะตาย ไปเลย แชร์แพดน ปลดล็อกเครื่องมือทุกคนติดตั้งเครื่องมือในแถบเมนู คืออะไรวะ option ใช่ไหม อันไหนวะในแถบเมนู เราปรับปุ่มได้นี่ว่า Attack ก็เป็นปุ่มคลิกซ้าย แหมตั้งนานเพิ่งรู้โอเคมา ปรับปุ่มแล้ว ทีนี้ง่ายขึ้นแล้วทุกคน อุ้ย โอ้ แป๊บนึงนะไม่ชินปุ่มกลายเป็นไม่ชินปุ่มไปเลยทีนี้อุตส่าห์ปรับให้ถูกต้องแล้ว โอ้เองใจเย็นเองแป๊บนึงนะเองใจเย็นก่อนเอง นั่นแหละสมหน้า ต้องหิวไหมยังดีกว่า โอ้ จะตาย ขี้เกียจสำรวจแล้วทุกคนมันนานเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจทีหลังแล้วกัน แต่ผมว่าไอ้พวกนั้นนั่นไงว่าแล้ว ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยไอ้พวกนี้มีแน่นอน เป็นปุ่ม เป็นลิฟต์ด่วนก่อได้ไหมก่อไม่ได้ อุ้ย สวัสดีครับอุ้ย ตกใจจริงนะเนี่ยเพราะฉันก็ขอบคมและประสาทสัมผัสเฉียบคมเรื่องนะ อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ยในดินแดนของข้า นี่คือวิธีที่พวกเราทักทายกันแม้เจ้าจะเป็นเพียงเด็กแรกเกิดแต่เจ้าก็เป็นนักรบเช่นกัน ท่าทางของเธออาวุธของเธอและการเคลื่อนไหวของเธอ ล้วนประกาศเช่นกัน เจ้ามองประสาทสัมผัสของข้าได้เฉียบคมมากแต่ว่าวัยเด็กของข้าก็ผ่านไปนานแล้วนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นี่ล่ะข้าเห็นร่องรอยการต่อสู้อยู่รอบ รอบนี้ พวกผู้แสวงบุญแปลกประหลาดพวกนี้ในค่ายด้านล่างพวกเขาก็ค่อนข้างจะเป็นมิตรนะแต่พอ ขึ้นมาที่นี่พวกเขาก็ดูจะเสียสติไปหมดพวกเขาตะโกนออกไปในความมืดและโจมตีเพื่อนร่วมทางของพวกเขายักษ์เนช จงชักอาวุธออกมาและยืนหยัดให้มั่นหนทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยวและการหลงทางจะนำมาซึ่งความตายเท่านั้นฉันเป็นผู้นำทางในเผ่าของฉันและกำลังหาแผนที่ของดินแดนเหล่านี้อยู่ ฉันสามารถแลกเปลี่ยนกับเธอได้นะถ้าเธอมี ถูกกว่าเยอะเลยทุกคน The Morrow Map อ๋อเป็นแมปของดินแดนนี่หรอ Mossland Map Mossland Map นี่มันนี่เราผ่านมาแล้วใช่ไหมทุกคนเราจะเอาไปทำไมวะ อ๋อไม่ใช่ขนนกเป็นปากกา ด้วยปากกานี้คุณสามารถเพิ่มพื้นที่ใหม่ๆที่คุณค้นพบลงได้ในแผนที่ของคุณเราเอาปากกาขนนกเหล่านี้มาจากกอเพนนีที่เผ่าของฉันล่ามาก็คือถ้าเรามีอันเนี้ยเหมือนเราจะสามารถสร้างแผนที่เองได้นะครับผมทุกคน คงไม่ต้องใช้หรอกมั้งเพราะยังไงก็ตามเราก็จำแผนที่ได้เองอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมยังไม่ซื้อแล้วกัน ในดินแดนแห่งนี้ ชื่อถูกตั้งขึ้นอิสระใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้าคือชาครา ชื่อชาครา ผู้ถือแหวน หากการล่าของเรากลับมาบรรจบกันอีกครั้งข้าจะมีแผนที่ใหม่ให้แลกเปลี่ยนสำหรับตอนนี้ลาก่อนแล้วกันนะเจ้าเด็กถือเข็ม อันนี้เราสามารถซื้อของเขาได้ใช่ไหมแสดงว่าเราสามารถกลับมาซื้อได้เรื่อยๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกัน อะไรเนี่ยอยู่ดีก็ส่งเสียง โอ๊ย ผมเห็นทุกคนตรงนี้มันเหมือนมีมานั่งอะ แล้วไปยังไงวะเนี่ย มอชรูมโอ้ โอ้ยมีนี่ด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงจะตาย กลับก่อน โอเค มาเลือดเต็มแล้ว อุ้ยเองนี่น่ารำคาญเหลือเกิน มาสิ เออ นี่แหละ แตก มันคือตัวอะไรวะน่ะทุกคน อุ้ย สมหน้า ขึ้นไปต้องขึ้นผ่านทางนี้ใช่ไหม โอเค โอ้ยกลางอากาศเลยเหรอ โอ้ย จะขึ้นยังไงเนี่ย โอ้แต่ละตัวที่นี่เนาะ โอ้ย นั่น หิวก่อน โอ้มันด่านนี้โคตรยากเลยแล้วแบบมานั่งเราอยู่ไหนวะทุกคน หรือว่ามานั่งเรามันอยู่อีกฝั่งหรือเปล่า อะไรเนี่ย เป็นกระดิ่ง โอ้ย นี่แป๊บนึงนะมันบอดนี่ว่ะ พี่ ฟัน ฟัน ไม่ได้ปะ มันพ่นลงมาใหม่เรื่อยๆอะแสดงว่านี่ไม่ใช่ทาง โอ้โหแป๊บนึงผมหาจุด save ก่อน ประเด็นคืออยากไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะผมอยากไป save ทุกคน จะตายแล้ว โอ้เงินเงินเงิน ได้เงินเพิ่ม ข้างล่างนี้ อุ้ยโอ้ อะไรอะ เมื่อกี้มันโดนอะไรวะอู้ เสียงโคตรน่ากลัว คืออะไรอะโดนใยควบคุมเหรอ ผมเริ่มกลัวแล้วทุกคน บอสตัวต่อไปเป็นแมงมุมแน่นอนเลยว่ะ คือแบบทั้งด่านอะมันมีใยแมงมุมหมดเลยแล้วไอตัวใหญ่เมื่อกี้ที่เราไปเจออะมันเหมือนโดนใยแมงมุมขังอยู่อะทุกคน ตายโอ้แล้วเงินเยอะซะด้วย พกเงินเยอะนะเนี่ยเราเนี่ย ฮือฮือโอ้โอ้โอ้แต่ละตัวที่เจอเนาะ จะตาย มันยากจังวะตัวนี้ เฮ้ย กี่ปี กี่วันเนี่ยฮะ โอ้ใจเย็นโอ้โหคอมโบนี้โอ้ย โอ้ตัวนี้มันยากว่ะ เราต้องรอเราต้องรอทุกคน อย่างนี้อย่างนี้นั่นแหละ ฟัน กว่ายังจะตาย หุบปากไป อี ในที่สุดเรียบร้อยเอ้ยแป๊บนึงนะมันมี item โอเคเราใส่ item อันนี้มันใช้ทำอะไรได้วะทุกคนช่วยให้สามารถรวบรวมเศษเปลือกหอยจากสิ่งมีชีวิตที่พ่ายแพ้ได้มากขึ้นก็คือได้เงินมากขึ้นนั่นแหละ เปิดประตู เรียบร้อยแป๊บนึงนะผมอัดมานานหรือยังวะเนี่ยโอ้ทุกคน แป๊บนึงนะผมไม่รู้ตัวเลยอะผมอัดมาประมาณ50 นาทีแล้วอะทุกคนเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว